เช็คโค้งสุดท้าย ห้า อันดับละครตอนจบเรตติ้งสูงสุด เรื่องไหนมาวิน นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใกล้เข้ามากันแล้วจ้า ทางเราเลยขอพากันไปล้วงลึกเจาะเรตติ้งละครตอนจบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัน หลังละครสุดเปรี้ยงกระเช้าสีดาลาจอไปแล้วว่าเรื่องไหนและช่องใดที่มาแรง จนเรตติ้งติดท็อป ห้า ของปี จุดนี้ไม่นับละครรีรันนะ โดย ห้า อันดับละครตอนจบเรตติ้งสูงสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลานี้ได้แก่ อันดับ ห้า ได้แก่คทาสิงห์ จากช่อง เจ็ด นำแสดงโดยแบงค์อาทิตย์ได้ไป หกจุดสี่ อันดับ สี่ มี สอง เรื่องคือแม่เบี้ยช่อง เจ็ด นำแสดงโดยเอสกันตพงศ์ นาวทิสานาถ และรถเมล์คนึงนิด และกระเช้าสีดา นำแสดงโดยนุ่นวรนุช กลิ่นอัษฎาพร ก๊อตจิรายุ และปีเตอร์ คอไดเรนดัน ที่ตอนนี้ทำได้เท่ากันเป๊ะอยู่ที่ หกจุดห้า อันดับ สาม ทางเสือผ่าน ช่อง เจ็ด นำแสดงโดย เมื่อออฟชนะพล และฮาน่าลีวิส ได้ไปที่ หกจุดแปด อันดับ สอง วงเวียนหัวใจทางช่อง เจ็ด โดยนาวทิสานาถและพอสรัน ที่คว้ารองแชมป์ตอนจบเรตติ้งสูงสุดได้ไปถึง เจ็ดจุดหนึ่ง และแน่นอนว่าสำหรับละครตอนจบเรตติ้งสูงสุดวันทอง จากช่องวัน สามสิบเอ็ด นำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ป้องณวัฒน์ และชาคริตแย้มนาม ยังคงครองแชมป์เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยได้ไปที่ เจ็ดจุดหก ยังคงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า ปีนี้จะมีเรื่องไหนคว้าแม่วันทองลงได้หรือเปล่า ติดตามเนื้อหาดีๆ ได้ที่ Facebook และ ทวิตเตอร์ ดอท คอม